ห้าสัญญาณเตือนน้ำตาลในเลือดสูงมากๆอันตรายถึงชีวิต ไม่อยากพามาหาหมอซันวันนี้ครับหมอซันมาบอกห้าสัญญาณเตือนน้ำตาลในเลือดคุณอาจจะสูงมากและอันตรายถึงชีวิตผมบอกเลยนะว่าคลิปนี้ผมตั้งใจมาทำนะเพราะผมนึกถึงตอนที่สมัยผมเป็นคนไข้มีคนไข้อยู่ที่ ไอ ซี ยู แล้วมีปัญหาเรื่องน้ำตาลในเลือดสูงแล้วเขารักษาน้ำตาลไม่ดีมากทำให้เขาอันตรายมากถึงต้องใส่ท่อช่วยหายใจเลยวันนี้ครับผมมาเตือนคุณก่อนให้กับประชาชนทั่วไปปกติผมอาจจะพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความปวดเป็นหลักใช่ไหมแต่วันนี้ผมเข้าใจเลยเพราะวันนี้มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ผมนึกถึงคนไข้คนนั้นอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าอันที่หนึ่งครับอันที่หนึ่งครับคุณจะมีปัญหาเรื่องของการปัสสาวะบ่อยครับอันแน่นอนครับคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ปัสสาวะถ้าคุณปัสสาวะบ่อยใหม่ๆอันนี้บอกแล้วว่าคุณมีสัญญาณเตือนว่าน้ำตาลคุณเริ่มสูงแล้วโดยเฉพาะครับใครหลายๆคนครับที่มีน้ำตาลในเลือดสูงนะคุณจะมีปัญหากับปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนเพราะอะไรครับเพราะน้ำตาลมันไปอยู่กับปัสสาวะครับมันจะดูดน้ำในร่างกายของเราออกไปแล้วทำให้เราฉี่บ่อยอ่าทำให้เกิดข้อที่สองครับข้อที่สองนั่นคืออะไรครับคุณจะกระหายน้ำมากคุณจะปากแห้งคุณจะกระหายน้ำมากนี่คือประเด็นที่สำคัญพอคุณฉี่ไปเยอะครับลองนึกภาพดูคุณก็จะเกิดการกระหายน้ำมากนึกภาพว่าคุณจะหิวกระหายที่คุณอยากกินน้ำตลอดเวลากินยังไงก็ยังหิวอยู่แบบนั้น นึกภาพไหมครับนึกภาพครับอันที่สามครับพอคุณเกิดการกระหายน้ำมากคุณกินน้ำมากไปบางคนครับเกิดภาวะเรื่องของตาลึกโบนะฮะผิวแห้งอ่านะเพราะคุณสูญเสียน้ำคุณลองนึกภาพดูสมมติปกติคนเราน้ำตาลไม่ควรเกินหนึ่งร้อยใช่ไหมฮะคนที่เป็นเบาหวานน้ำตาลคือเกินมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกฮะคนไข้กลุ่มนี้ฮะบางทีฮะน้ำตาลล่อไปสามร้อยล่อไปสี่ร้อยนะหรือบางคนครับเกิดเป็นสองร้อยหรือเกิดเป็นสามร้อยแล้วเกิดภาวะที่น้ำตาลฮะไม่สามารถเป็นพลังงานได้เลยเปลี่ยนเป็นสารที่ชื่อว่าคีโตนเจ้าคีโตนตัวนี้ครับมันทำให้เกิดเป็นภาวะเป็นกรดในเลือดครับ นึกภาพวะอันที่หนึ่งเมื่อกี้บอกแล้วปัสสาวะบ่อยอันที่สองกระหายน้ำมากอันที่สามคุณมีภาวะของการขาดน้ำเช่นตาลึกโบหรือผิวหนังแห้งอันที่สี่ครับคุณจะหายใจหอบเหนื่อยครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับเมื่อเกิดภาวะเลือดเป็นกรด พอเกิดไปแล้วกันร่างกายพยายามที่ compensate หรือพยายามที่ช่วยเหลือตนเองครับโดยการหายใจเร็วเพื่ออะไรครับเพื่อสร้างไบคาร์บเนี่ยแล้วเป็นการ compensate ภาษาทางการแพทย์เรียกว่า metabolic acidosis ร่างกายมีการ compensate ร่างกายของเราเรียกว่าเป็น respiratory alkalosis ทำให้คนไข้ หายใจเร็วหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Kussmaul breathing คุณลองเปิด Google ดูก็ได้ครับภาวะนี้ฮะแสดงว่าคนไข้เกิดภาวะเลือดเป็นกรดแล้วอันนี้ very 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 อันตราย นึกภาพป่ะนึกภาพป่ะจนกระทั่งครับคุณเกิดภาวะข้อที่ห้าครับ ข้อที่ห้าเกิดเกิดจากอะไรคุณลองนึกภาพดูปกติน้ำตาลไม่ควรเกินร้อยสูงคือหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับสูงมากๆก็ตีไปสามร้อย สี่ร้อยหรือถ้าเกิดภาวะเลือดกรดเลือดคุณเป็นกรดขึ้นสมอง สมองทำการสั่งการได้ไม่เต็มที่คุณจะมีภาวะเรื่องของอาการซึมมีอาการสับสนเกิดขึ้น นี่แหละครับคือประเด็นสำคัญแสดงว่าตอนนี้ร่างกายเราแย่แล้วแล้วพอดีคนไข้ไปสับสนกับเรื่องของเป็นพวกของอ่อนลงอ่อนแรงอีกคราวนี้ก็ไปจนใหญ่ไปรักษาทางนั้นแต่จริงๆแล้วปัญหาอยู่ที่ว่าจริงๆแล้วคุณน้ำตาลสูงแล้วคุณไม่ได้แก้ไขเท่านั้นเอง นึกภาพปะ นึกภาพปะแต่ถ้ามันเกิดภาวะนั้นแสดงว่าคุณแย่มากๆแล้วนะครับแย่มากๆแล้วเพิ่มเติมไปละกันบางคนครับอาจจะมีเรื่องของน้ำตาลสูงนี่ไปรบกวนเรื่องของระบบทางเดินอาหารคุณจะมีการปวดท้องหรือมีการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยได้ นึกภาพว่าอันนี้ถือว่าเป็นอาการที่หกละกัน เคลียร์ไหมครับเพราะฉะนั้นครับทวนอีกครั้งครับอันที่หนึ่งครับคุณมีปัญหาเรื่องการปัสสาวะบ่อยหมอซันไล่เรียงจากน้อยนะฮะไปมากนะน้อยไปมากอันที่หนึ่งปัสสาวะบ่อยพอปัสสาวะบ่อยสักพักคุณเริ่มกระหายน้ำลองคิดตามภาพตามหมอซันนะกระหายน้ำกระหายน้ำกระหายพอคุณกินน้ำมาคุณก็รู้สึกฉี่บ่อยอีกพอกระหายน้ำคุณไม่ไหวแล้วตอนนี้เกิดตาลึกโบไฟสัญญาณเตือนของภาวะการขาดน้ำครับสัญญาณลึกโบตะผิวหนังแห้งนะนี่เกิดขึ้นตามมาอันที่สี่ครับพอเกิดแบบนี้อันที่สี่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เกิดเรื่องครับ มีการ compensate ของร่างกายจากปกติที่ร่างกายแบบว่าก็หายใจปกติคุณจะหายใจหอบเหนื่อยมากขึ้นเพราะพยายามจะขับกรดออกจากร่างกายอ่าที่เมื่อกี้หมอซันบอกนี่เป็นภาวะเรื่องของการ compensate หรือเป็นภาวะที่ร่างกายพยายามตอบสนองเพื่อช่วยเรื่องตัวเองอันที่ห้าครับก็มันฟูมากเลยเป็นกรดละเกิดภาวะสับสนครับ นี่แหละครับนี่คนไข้กลุ่มนั้นคนไข้ที่หมอซันพูดถึงเมื่อตอนต้นต้นคลิปว่าคนไข้คนนี้สุดท้ายเข้า ไอ ซี ยู ต้องใส่ท่อช่วยหายใจนั่งปรับน้ำตาลกันยาวแต่สุดท้ายเขาก็ happy ดีแต่วันนี้หมอซันมาเตือนสำหรับคนที่เป็นเบาหวานคนที่ไม่ได้เป็นเบาหวานคุณเป็นเบาหวานและควบคุมน้ำตาลไม่ดีคุณต้องเข้าใจสิ่งนี้ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆมาให้หน่อยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันหมอซันหมอมหัศจรรย์สวัสดีครับ